มะม่วงเบาออกช่อแล้ว วันนี้มาสวน มาดูมะม่วง โอ้ยกำลังออกช่อเลย ต้นน้อยๆเลยโหช่อยังมาก มันเรียกมะม่วงเบา ติดช่อทุกก้านทุกนั่นเลย อันนี้มาสวน บอนเดี๋ยวก็ได้ตัดอีกแล้วบอน ต้นใหญ่ อันนี้น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ก็กำลังออกดอกออกช่อ ออกช่ออย่างมากอย่างดกเลย ปีหนึ่งปีหนึ่งไม่ต้องซื้อมะม่วงเขากินเลย เยอะแยะ นี่กำลังเริ่มออกแล้ว นี่ดอก ออกเต็มเลย ออกมาสวน หน้านี้ไม่มีอะไรแล้วมีแต่ช่อมะม่วง กับบอนใกล้จะได้ตัด อันนี้มา เขือพวง โอ้ยดกจริงๆดู เต็มเลย อย่างมาก ดกมากเลยเนี่ย ดู แต่ละช่อ โอ้ย นี่ดู ช่อนี่เถอะ โอ้ยดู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  ดูอย่างมาก ดู ดกจริงๆ มันก็กะเพรา ไม่ต้องซื้อเขากินเลย ออก ทั้งปี แต่ว่า กะเพรานี่ ต้องเด็ดเรื่อยๆตัดเรื่อยๆนะถ้าไม่ตัดไม่แต่งโห เป็นแต่ดอก ดูนี่ขนาดต้นน้อยๆดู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  โอ้ยังมากเลย นี่ ดกมาก ลูกมันจะงามๆ กะเพรา ทั้งดอกทั้งนั่น